วันนี้เราอยู่กันที่กรมอุตุนิยมวิทยากับชุดอาหารราคา 3,200 บาทแบบมาตรฐานจัดเต็ม กับคำว่าคุณภาพเกินราคาอีกแน่นอนเปิดหัวด้วยออเดิร์ฟทะเล ตามต่อด้วยซุปหูปลาฉลามน้ำแดงเนื้อปูและเห็ดหอม กับหูปลาฉลามครีบเบอร์ใหญ่แบบจัดเต็มพร้อมด้วยเนื้อปูก้อน ชิ้นใหญ่หวานแน่นแน่นอน ต่อด้วยเมนูมหาชนแบบกุ้งไซส์เบอร์ใหญ่ๆ 8 ตัวโลกับกุ้งทอดราดซอสมะขาม ทานคู่กับเต้าหู้ทอดสั่งทำพิเศษไม่เหมือนใครกรอบนอกนุ่มในแน่นอน ที่สำคัญกินคู่กับน้ำมะขามสูตรลับเฉพาะของเราเท่านั้น ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราภูมิใจนำเสนอ กับเมนูไก่เบตง ซึ่งจะเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับปลายปีนี้ถึงปีหน้า กับไก่ตัวใหญ่เน้นเนื้อน่องสะโพก ความเด็ดคือน้ำราดสูตรเบตงของแท้อร่อยมาก ผัดเส้นใหญ่ร้อนๆหอมกระทะแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากคิดถึงพรชัยโภชนาคิดถึงปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว ปลาหิมะชิ้นใหญ่ทานคู่กับซอสซีอิ๊วฮ่องกงสูตรลับเฉพาะเสิร์ฟบนเตาสแตนเลสจุดไฟร้อนๆ ผัดกันอย่างเมามันกันต่อกับเมนูข้าวผัดปูรสชาติกลมกล่อมที่ฟูเหมือนภูเขาไฟ หอมกระทะทานคู่กับเนื้อปูก้อนหวานๆเช่นเคย ถัดไปกับเมนูหม้อไฟหอมถ่านไซส์ขนาดใหญ่พิเศษในเมนูสี่สีหม้อไฟโป๊ะแตก รสชาติแซ่บจัดจ้านหอมใบโหระพาพร้อมด้วยเครื่องทะเลแน่นๆ ปิดท้ายของหวานในอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตกับแปะก๊วยราดเผือก เผือกกวนพร้อมข้าวเหนียวทานคู่กับแปะก๊วยและพุทราเชื่อมอร่อยมาก ทุกท่านสามารถติดตามร้านโต๊ะจีนพรชัยโภชนาร้านดั้งเดิมบางแคจังหวัดนครปฐมของแท้ 60 ปีไม่มีสาขาได้ตามนี้เลยครับ